นี่เดินมาถึงด้านหน้าโรงแรมที่ติดกับน้ำนะเนาะน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะไปดูน้ำกัน
โรงแรมติดกับน้ำไหมเหรอคะ
ใช่
แล้วมันมีน้ำแล้วกาวอยู่ได้ยังไงอ่ะ
นี่ ถึงแล้วค่ะนี่คือน่าจะเป็นแม่น้ำนะ
อันนี้มันเป็นโมเดลเรือ
โอ้อันใหญ่มากโอ้โหเดี๋ยวถ้าใส่ชุดแบบนี้นะนี่มาจากไทยแลนด์ไงเสื้อยืดกางเกงขาสั้นแล้วตอนนี้ลมหนาวมากแล้วนั่งล่องเรือลมพัด <laughs> ปลาตายแน่ ก็คือเดินออกจากโรงแรมมาตรงท่าเรือใช่ไหม ท่าเรือก็อยู่หน้าโรงแรมเลยนั่นแหละแล้วก็มีเหมือนแม่น้ำเนาะ Wishing Star Ferry for Shanghai Disneyland Hotel Guests Only นะคะก็คือ
อ่า
เวลาจะขึ้นน่ะไม่ต้องซื้อตั๋วแต่โชว์คีย์การ์ดของห้องอย่างซึ่งเมื่อกี้ที่เขาให้เรามาอันนั้นน่ะเอาไปโชว์แล้วเขาก็ขึ้นได้ฟรีเลยขึ้นจากตรงนี้ไปที่ดิสนีย์แลนด์ซึ่งจริงๆมันใกล้มากแต่ว่าเขาบอกว่า20 นาที
เขาน่าจะพายเรือก่อนน่าชัวร์
คาดว่าเขาจะล่องอะไรอย่างเงี้ยให้ดู
เนี่ยพอเขามีกั้นอ่ะหนูเดาว่าเขาน่าจะไปอย่างนี้
ล่องรอบๆบรรยากาศแล้วก็ไปจอด
ใช่
แต่วันนี้เรายังไม่ไปนะเพราะเดี๋ยวเข้าห้องพักก่อน
ส่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าห้องพักแล้ว
ดอกไม้ตรงนี้
ว้ายเดี๋ยวก็เราไม่
ดอกบัวดิน
โบดินมันทำไมไม่ปลูกหรอรู้สึกว่ามันออกดอกเฉพาะหน้าอะไรสักอย่างปะ
อุ้ยใช่บัวดินป่ะเหมือนไม่ใช่เลยป้า
สวยกว่าเนาะ
มันใหญ่กว่าแล้วก็กลีบ
ดอกใหญ่กว่า
มันแหกอย่างเงี้ยบัวดินมันจะตุมๆกว่านี้
อืมดอกอะไรไม่รู้แหละ
ไม่น่าใช่แต่ใบมันก็เหมือนนะไม่รู้
สวยมาก
หรือว่าปลูกแต่ละพื้นที่มันอาจจะได้ดอกไม่เหมือนกันปะ
อ๋อปลารู้ดอกอะไร ดอกแกรนมัม
ทำไมอ่ะดอกหญ้า
โอ้
กูฟี่มาเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับกูฟี่หน่อยน่ารักมาก
ไหนกูฟี่อยู่ไหนคะ เฮ้ยไม่ใช่กูฟี่คุณแม่
เอาไม่ใช่พูดผิดพูโต
พูโต
เอาอีกแล้วพูดผิด ใช่ น่ารักมากอ่ะป๊าป๊ามา777ละ
ทางเดินเป็นไงคะเด็กจิ๋ว
อลังการมากค่ะ
ดูสิพรมสวยงามเห็นไหม
นี่ไงเขามีตกแต่งอย่างนี้นะ
พรม อ๋อบางห้องอันนี้เป็น
อ๋อบางห้องเหรอ
ห้องเอลซ่าห้
อ๋อแสดงว่าข้างในเขาแต่งเป็นธีมนี้ใช่ไหม
องซินเดอเรลล่าใช่บางห้องเป็นธีม
ดูใช่เหรอคะ
ที่เราเคยดูรีวิวมาแล้วข้างในของก็จะเป็นแบบ
นี่ใช่
เป็นของเอลซ่าไม่ว่าไง
มีคนอยู่ไหม
อ้าวมาแล้วเดี๋ยวเสียบไฟก่อน
อุ้ยหรูหรูหรู
อ๋อมันกระปุกของใช้แน่เลย
ให้กล่องกลับบ้านเหรอ
ใช่ ขนมอ๋อผ้า
ฮ่า
เฮ้ยแค่กล่องก็น่ารักแล้ว
จริง
แค่กล่องก็น่ารักแล้วอันนี้อะไรนี่ดูกล่องสินี่เป็นเหมือนผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆใช่ป่ะ
กล่องเหล็กนี่แม่ชอบเลย
กล่องเหล็กนี่ชอบเลย นี่อะไรอ่ะ เป็น
สติกเกอร์
แล้วก
อ๋อนี่จิ๋วชอ็บ
เป็นเหมือนที่ห้อยๆ
เฮ้ย
แล้วอันนี้อะไรอ่ะโอ้ยคีบ
นี่ไงของฝากเพื่อนเจอแล้ว
<laughs> เพื่อนดูคลิปอยู่
สมุดโน้ตโอ้ my god
น่ารักมาก
<coughs> เขาให้เหรอคะ
แม่ยึด
เขาให้อย่างเงี้ยแปลว่าให้เดี๋ยว
มีของแม่ของลูก
โน้ตสติกเกอร์
โอ้สำรวจห้องก่อนได้ไหม
ไม่มีของพ่อเลยอ่ะน่าสงสาร
สวยมากเลยอ่ะ
จริง
มีเนี่ยมีมิกกี้เมาส์ด้วยนะเห็นไหมสังเกตไหม
ใช่ มีมิกกี้เมาส์ด้วย
อ๋อ
แล้วก็เปิดมาเจอกับ
สวนอลังการเหลือเกิน
สวน สวนสวย เราอยู่ชั้น2เลยนะ
หุยมัน auto คุณแม่เห็นป่ะ
อ้าวแล้วเราไปจับเปิดมัน
คุณแม่ลองกระตุกสิหาจิ๋วลองกระตุกมาสิ
อ๋อเหรอ
มันจะวิ่งต่อเอง ถึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ว้า
อันทึบสิอันทึบ
เฮ้ยเก๋มาก เฮ้ย
สุดยอดอ่ะ
ฉลาดมากอ่ะ
อ๋อเขาเอาของมาให้แล้วเดี๋ยว
สุดยอดเลยอ่ะ เวลารอบๆห้องเขาก็แต่งงาน คือคุ้มมาก
แกรมไหมคะเด็กจิ๋วแกรม
แกลมมากดูนะคะแบบ
สวยๆสวยๆทุกอนูของเขานะคะดูทุกอนูเขาจะ
โอ้ยน่ารักมากเป็นไม้
คือเขาจะมี
มี detail หมดนะคะ
มันสวยมากเลย
detail
มี
อ่ะเป็นไม้
detail ไม้จริงนะไม้จริง
แล้วสีของสวิตปาร์คดู
ก็เข้าธีมอ่ะ
แล้วเขามี Type C ให้ด้วย แล้ว USB หลายอันเลิศ
เห็นไหมล่ะ
แล้วก็ปลั๊กบ้านเราเสียบได้เลยนะใช่ไหมโอ่เค
ใช
คือใครมาจีนกลัวไม่มีหัวแปลงไหมไป Disney Hotel รีสอร์ท
นี่แล้วดูหัวเตียงดีเป็นไม้แล้วอันนี้เป็นทิงเกอร์เบลอันนั้นเป็นปราสาท
เฮ้ย
เฮ้ยสวยมากแล้วผ้าปูอุ้ยผ้าปูลายเดียวกับผ้าม่านเลย อุ้ยผ้ามันเย็นเหมือนในเส้นใยโซ
ภาพเหมือนบ้านเราเลย
เดี๋ยวนะมันจะมีหนังติดออกมาหมดเลย
ฟินอะ โอ
ภาพเหมือนบ้านเราเลยจิ๋ว
้ยสวยมาก
เนาะ
แล้ว
ดีมาก
คุณภาพ
น่านอนมากอยากนอนตอนนี้เลยเพราะว่าง่วงแล้วแบบคงชอบโคมไฟมากโคมไฟสวยทีวีอันใหญ่มาก ดูดิ ขนาดแบบwarning นู่นนี่ป้ายนะจะต้องมีแบบความน่ารักกรุบกริบ
ยังน่ารักอ่ะ
ในนี้มีอะไรบ้างดูซิป่ะอะ
ดูขนาดที่ใส่น้ำยังน่ารักเลย
เห็นนะคืออะไร
ไหน
ที่ขวดน้ำ
อ๋อเขาให้ห้อยไปได้ไงสมมติเธอจะห้อยไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ห้อยคนนะไปแต่เลี้ยวกลับบ้านได้ใช่ไหม
นี่จะ
เขาให้ไหมอ่ะแม่ไม่แน่ใจ
น่าจะให้แหละมัน
เขาเขียนว่า complimentary ป่ะไม่ได้เขียน
ถ้าใครอยากขโมยก็น่าจะได้ แต่หนูว่าได้
เขาน่าจะให้ห้องละอัน
ในที่ชั้นมีอะไรนะคะตู้เย็นตู้เย็นไม่ใช่ตู้เย็นตู้เย็น
ไม่ใช่ตู้เซฟ นี่ตู้เย็นอยู่นี่
ตู้เย็นเดี๋ยวตู้เย็นมีอะไรบ้าง
กินข้างในกินได้เอาไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเดี๋ยวต้องเปิดตู้เย็นแล้วเอาน้ำใส่ มีพวกแก้วแล้วก็
อ้าวเขาไม่ได้มีขนมเหมือนโรงแรมประเทศไทยเหรอคะ
ไม่มี อ่ะ
เฮ้ยชอบมาก
อ๋อมีสองข้าง
อย่างเงี้ย
ช่องแอร์
ดูช่องแอร์เป็น
ยังเป็นแบบลายมิกกี้อ่ะน่ารักจังเลย
แบบว่า
ซุ้มประตูห้องน้ำ
คือมันต้องไม่ธรรมดาแล้วดูนี้ไปทั้งบ้านเลย
เป็นประตูเลื่อนเป็นประตูเลื่อนไม่มีประตูตรงนี้อีกนะ
เฮ้ยเลิศนะ เฮ้ยเลิศอ่ะแล้วเป็นกระจกอ่ะ
ดูมือจับนอกจากมือจับแล้วเนี่ยใช้แขนใช้ขาจับก็ได้ใหญ่ขนาดนี้
ถูกต้อง ดู นี่คือห้องน้ำผู้หญิงหรือเปล่า
มีอ่าง
เปล่า
นี่เดี๋ยวเรามีโมเสส
ดูกระจกสิ กระจกพิเศษบอก
ก็ยังมีทางทิงเกอร์เบลอีกนี่ทิงเกอร์เบลน่ารักมาก
น่ารักมากอ่ะน่ารักมากจริงๆเรากลับบ้านได้ไหมอ่ะ
นี่ พิมพ์แก้วปกติ ไม่อันนี้ไม่น่าได้นะ อันนี้ของเด็ก
ถ้าเอาวันนี้อยากได้ไปซื้อเลยค่ะมีขายค่ะ
<laughs> จะเขียนว่าเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์นะ
แต่มีอันเดียว เฮ้ยมาดูอันนี้สิคะ
อันนี้ตู้อะไรอ่ะ
ประตูวิเศษจะไปไหน
ตู้เสื้อผ้า
อ๋อ
มีหมอนสำรองให้
อุ๊ยแอบเห็นแล้วบางอย่าง
อะไรฮะ
อะไร
บอร์ดเกมหรือเปล่า
ให้เหรออ๋ออะไร
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
ดูไม่ออกเลย
คือห้ามหยิบป้าหรือไง
เออที่จับแมลงอะไรอย่างงี้ป่ะที่ฆ่าแมลงอะ
มันคืออะไร
<laughs> บอร์ดเกมไม่ใช่
ยาฆ่าแมลง
ไปส่องเขาดูใหญ่เลยอะไรไม่รู้
เดี๋ยวถ่ายรูปไปเสิร์ชเอากันนะ
อ๋อนี่ไงเขามี bathrobe ของเด็กน้อยซึ่งแม่ว่าแม่น่าจะใส่ได้พอดีเลยอะ <laughs> สัตัวสั้นมาก
เฮ้ยดีนะ
นี่ไงรองเท้าแตะหยิบมาใช้เลยอุ้ยมีสามไซส์เหรอใช่ป่ะ
นี่ไงแล้วก็จะมีรองเท้าแตะ ใช่มี
อ๋อพ่อแม่ลูกหนูใส่เลย
พ่อแม่ลูก อันนั้นหนูใส่ไม่ได้จ้ะอันนั้นจะแม่ใส่
ไม่ใช่แล้วล่ะ
เออหนูเท้าเล็กกว่าแม่
ไม่ได้ หนูท้องใหญ่กว่าแม่
เอาของพ่อมาให้ด้วยค่ะ
นะ
หนูเท้าเล็กกว่าแม่
อันไหนแกะให้ แต่จริง
แม่ใส่รองเท้าไซส์36หนูใส่35ได้
ใส่ไม่ได้
อันนี้อาจจะยังเฮ้ยน่ารักมากเรามาดู detail กันเถอะ
แบบนี้คือกลับบ้านได้นะ
เอออุ้ยสวยเอากลับบ้านได้แต่หนูใส่ไม่ได้หนูใส่อันนี้นี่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 ของหนูต้อง
รองเท้า
อยากใส่ก็ใส่ได้อะไร
ใส่นี่
เออ
เอออ่ะของหนูใส่นี่ของพิมพ์
อ่ะแม่ลองใส่
ใส่ไม่ได้แม่ก็ใส่ไม่ได้ดูดิ
ทำไมถึงต้องพ่อแม่ลูกล่ะทำไมถึงไม่
เท้าแม่อ้วน นั่นน่ะสิ มันนี่ก็พ่อแม่ลูกแต่ใส่ไม่ได้เพราะว่าลูกเล็กไป
อันนี้ต้องลูกแบบ
ลูกแบบ
3 ขวบอะค่ะ
ลูกน้อยอ่ะเออลูกแบบเด็กน้อย
ทำไมมันแกะไม่ได้ตอนนี้อะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะนอนก่อนหรือทำอะไรกันมัน
นอนไหมคะ
ก็เดี๋ยว set up ร่างกายพักผ่อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเย็น
นอน เดี๋ยวเจอกันอีกที
เออนี่ไงพอดีเลย
เดี๋ยวเจอกันอีกทีมื้อเย็นนะคะแล้วก็ดูการแต่งตัว
อืม
จะเป็นยังไง
ได้เลยได้เลยเราติดตามชม
ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเย็นเราจะไปไหนคะดูแต่งตัวสวยงาม
เรากำลังจะไปดินเนอร์ที่ Cinderella's Ballroom นั่นเอง
ซินเดอเรลล่า ballroom เลยเราต้องแต่งชุดเป็นซินเดอเรลล่าด้วยไหมไม่ได้อันนี้จะยังโอเคไป
นี่อาจจะยัง ค่ะตอนนี้เราก็มาถึง Cinderella's Ballroom แล้วนะคะ
โอ้น่าจะก็ไป
เป็นไง นี่ดู chandelier ซะก่อนดูแบบ
ใช่อลังการมาก
ห้องสวยงามมากก็คือตอนนี้เขาบอกว่าเขามี finger food เล็กๆน้อยๆให้เราทานได้เลยตรงนี้
ใช่
แล้วเดี๋ยวมีดินเนอร์ข้างในงานนี้ยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยว่าคืออะไรใช่ไหมเรามาดิสนีย์แลนด์ที่นี่คือเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเนี่ยเพราะว่าเขาจะเฉลิมฉลองซูโทเปียค่ะที่นี่เนี่ยที่เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์เป็นสวนที่ดิสนีย์แลนด์ที่เดียวในโลกเลยที่มี
ที่เดียวในโลกเลย ที่มีซูโทเปีย
ซูโทเปียแล้วตอนนี้ซูโทเปีย2กำลังจะฉายแล้วฉะนั้นเนี่ยเดือน November ปลาย November กำลังจะฉายในไทยฉะนั้นเนี่ยทางดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ก็เชิญมาสัมผัสประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนอกจากวันนี้นะเดี๋ยวมีเข้าไปในสวนเราไปเที่ยวซูโทเปียกันแบบว่าฉ่ำๆแล้ววันนี้นี่ทุกคนเห็นไหมแต่งตัวกันแบบแนวนี้เขาเรียกว่า
ใช่แล้ว เขาลงทุนมากแล้วดูเรา
ใช่ คือทุกคนแต่งกันจัดเต็มมาก
แนวอะไรฮะ
แนวซูซิเซน
ซูจิเส้นนี่น้องพิมพ์อ่ะเหมือนสุดแล้วดูแม่ซูจิเส้นไหมแม่พยายามให้สีมันเป็นแบบอย่างเงี้ย
เพราะว่าป้าเหมือนก่อนนะ
ป้าเหมือนอ่ะดูป้าไหม พิมพ์เครียดมากเลยกับการแต่งตัว
เหมือนก่อนว่า
นี่ ก็แนวแบบซาฟารี
British Schoolboy
ซาฟารีนะ
ซาฟารีซาฟารีเออหลายคนก็จะแต่งสไตล์นี้
ไป ดีมาก
นี่
น่ารักมาก
คือชอบ chandelier มาก chandelier สวย
ถูกต้อง
ไปด้วยชลบุรี
มาก
นี่เขามีแกะสลักแตงโมด้วยเห็นไหม
มีแล้วแบบเขาแกะสลักแตงโมเป็นมินนี่
เป็นรูปมินนี่ เห็นไหม
เฮ้ยตลก
น่ารักมาก
มินนี่กับมิกกี้
แล้วขนมทุกอันนี่อันนี้ น่ารักมากเลยดิ
เป็นของมิกกี้ ดูสิ
อ๋อแค่ผลไม้ยังเป็นนี่ละ
ใช
ใช่
่
เออแก้วมังกรเป็น
ใช่
มิกกี้ ช็อกโกแลตวอลนัทช็อกโกแลตบราวนี่
ไม่อยากกินอ่ะ
ทุกอันเลยอ่ะสุดยอด
ใช่ น่ากินมาก
อยากกินอ่ะ
อันนี้คืออะไรเขียวนี่คืออะไร
อ่ะ น่าจะเป็น น้ำตาล sugar art
Sugar Art
ซุปเปอร์อาร์ต
ใช่ นี่เป็น
Grilled chicken
beef
Chicken
prime rib มีไก่กับมี beef นะ
ใช่
อ๋อก็อาหารต่าง
อันนั้น
ติมแบบในเรื่องซูโทเปีย
ๆเหรอ
เออใช่
อ๋อ
ใช่ไหมในเรื่องเขาจะมีไอติมแบบนี
ใช่เอาเลยได้ไหม้ได้ไหมคะ
อืม
เอาเลยเอาเลยได้หยิบเลยได้
หยิบเลยค่ะเอาจานมา อันนี้เป็นโดนัท
เออ น่ารักมาก เป็นอย่างข้างในเป็นอะไร
อืม ช็อกโกแลต
อ๋อ เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อ่ะ มาเร็วมาถ่ายวิดีโออ๋อ
ใช่อะไรอ่ะ
น่ารักมาก
Yeah.
เฮ้ย
Hello.
อ้า โอเค
Yeah.
ที่เขาเดิน together
อืม
Hello.
อ่า เซอร์ไพรส์คือจูดี้กับนิกมา
ถูกต้อง
ก็คือว่าจูดี้ฮอปก็คือเป็นกระต่ายน้อยที่เป็นนางเอก
Officer Judy Hopps
Officer จูดี้ฮอปกับนิกไวท์
ใช่ ชอบมา ก
คือนิกเป็น fox ใช่ไหมเป็นสุนัขจิ้งจอกอ่ะเออแล้วเขาแต่งตัวเป็น
น่ารักมาก
น่ารักมากแล้วเขาแบบมาเซอร์ไพรส์คือ
เซอร์ไพรส์สุด
ให้เราแบบเขาไปถ่ายรูปแล้วแบบกอดแบบว่า
ๆราคานั้นด้วย
ไอ้นี่มากเลยนะเขาเรียกว่าinside exclusive มากๆในสวนอะต่อคิว
ปกติเปิดใส่รูปใน park เนี่ย ต่อคิวเป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงใช่
ยาวมากแต่นี่คือเขายืนรอเราเข้าไปถ่ายได้เลย
เออน่ารักมากอ่ะ
น่ารักมาก เออประทับใจมากนะคะ ขอบคุณเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ด้วย
เหมือนแฟนมีศิลปินเลยอ่ะ
ใช่ แล้วแบบว่าเออน่ารักแล้วเขาแบบ nice มากเลยกอดกันกอดกันอะไรอย่างงี้อ่ะจูดี้กับนิก
ใช่ โอ้น่ารักมาก
อ่ะเสร็จแล้วเราก็มากินกันก่อน
กินไหม กินเลยแหละ
มาเป็นแซนด์วิชที่เป็นรูปแครอท น่ารักไหม
อืม อร่อยอ่ะ
เออหอยเชลล์อร่อยเนอะซอสมันคุ้นมากไม่รู้อะไร
ทาดา ไปเอามาแล้วนะ sugar art ที่เป็นรูปมิกกี้ ไม่กล้ากินนะ
เป็นน้ำตาลกรอบๆป่ะ
แต่สภาพการกินน่าจะเกลียดนิดนึงจิ๋ว
อ่ะแล้วดูวันนี้
น่ารักมาก
น่ารักมากช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
นี่อันนี้ เป็นทีรามิสุกับ
ชามูส
ช็อกโกแลต น่ารักมากอันนี้ของน้องพิมนะตักให้น้องพิม
น่ารักจริง อันนี้
อันนี้ด้วยมันเป็นอ๋อ Hi everyone.
ดูซะ
I know everyone's eating and I'm not gonna take too long. I know everyone. เซอร์ไพรส์นะคะนี่
โอ้ยถุงใหญ่มาก
มาเปิดดูมี gift นี่เป็นซูโทเปีย ทั้งหมดเลยดูดิ
ว้าว
น่ารักมากอันนี้มันเป็นเหมือนที่คาดผมอะลูก
เอ้ยน่ารักมากที่ชอบผม
แล้วมันมีไอ้หางๆนี้ด้วยอ่ะนี่ นอกจากนี้แล้วมี
เอาเป็นบีบแล้วแขนเขายกไง
อ๋อ
ชิลดี้ด้วยอ๋อมันบีบได้
บีบแล้วแขนยกนะคะอย่างเงี้ย
เออจริงด้วยนี่ไงอ่ะ
ไม่น่ารักมาก
น่ารักมากนี่ไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าสุด
อ๋อนี่ไง หา
อ๋อที่วันนี้เราไปที่ร้านแล้วเราเห็น
โอ้ยเกือบซื้อหน้าจิ๋ว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบซื้อแล้วเฮ้ยพิมพ์
เอ้ย
กิฟยักษ์
น้องซื้อมาแล้วอ่ะ
ไม่คนละตัวกัน้เราไม่ได้ซื้อตัวนี้เห็นไหมเราอาจจะรู้ว่าเราได้
ไม่ได้ซื้อลายนี ดีนะเนี่ย น่ารักมากอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นที่ใส่มือป่ะ
น้อยถุงมือ
อ๋อเหมือนจิ๋วเขาชอบแบบนี้
อ๋อตอนเด็กๆหนูชอบมากแบบนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่ โอ้ my god น่ารักมาก
นี่ไปไหม
อันนี้
อะไรเหรอ อ๋อ
กระเป๋า
กระเป๋า
น่ารักสุดมีอะไรอีกเนี่ย
โอ้ my god น่ารักมากอ่ะ
อันนี้ใหญ่เลย เฮ้ยอันนี้เหมือนที่เป็นขนมอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้
โอ้เหมือนที่ป้ากินเมื่อกี้
กิฟ <laughs> อร่อยไหมคะ
ที่ปากิน มันเป็นกิฟต์มันเป็นกิฟต์นี่ไงมันเป็นกิฟต์อย่างนี้ติดผม
ไม่น่ารักมากอ่ะโอ้ my god นี่หนูเกือบซื้อแล้วน่ารักมาก
อันนี้ต้องห้อยไปในที่ใน park เลยพรุ่งนี้น่ารักสุดดูสินี่
อยู่แล้ว น่ารักมาก
แล้วก็อันนี้อะไรอ๋อหมวก
อ๋อสล็อต
อ๋อ
ที่เป็นตัวสล็อต
น่ารักมาก
นี่อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ก็เธอชอบตอนเด็กๆเอามารัดแขนนี้เดินไปเดินมาจ้ะ
ตุ๊กตาชุด อ๋อ ใครบอกว่าชอบตอนเด็กตอนนี้ก็ชอบ
ตอนนี้ก็ชอบเหรอนี่น่ารักมากหมดยัง
โอ้ my god
น่ารักทุกตัวเลยอ่ะน่ารักทุกตัวเลยขอบอก
อันนี้ไงพอยืดแล้วเป็นชุดตำรวจอย่างนี้เลย
อ๋อ
เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ
detail detail
ประมาณนี้อุ๊ย เฮ้ยน่ารักอันนี้ เฮ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยแล้วเข้ากับไอ้ตุ้มหูตุ้มตัว
น่ารักมาก
ดีๆใส่ไว้ใส่ไว้
น่ารักมาก
กินข้าวเลยค่ะเด็ก
เนี่ยค่ะ กินละค่ะมา อาจจะยากนิดนึงนะแต่ว่า ไม่กินได้นะเอาจริง
จะกินแล้วนะทีรามิสุ
เออ
อุ้ยล้ม
อย่าให้มันเลอะนะเด็กจิ๋ว
อืม
วันนี้นะนอกจากเราก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์จากไทยอีกครอบครัวหนึ่งแล้วก็มีหลายครอบครัวเลยจาก Southeast Asia Pacific ค่ะ So beauty. Yeah, you can step up closely. ตรงไหนตรงนี้
อ๋อ
ส่วนใหญ่ family เด็กเล็กเปล่า
เออใช่มีเด็กโตเนี่ยคนเนี้ยแต่เด็กคนนี้ชอบยังชอบอยู่นะ
เด็กจิ๋วนี่คือไม่ เล็กอันเนี้ย
หัวเตียงเขามีลูกเล่นด้วยนะคือเขาจะมีปุ่มอยู่ตรงหัวเตียงตรงนี้
นี่เขาเรียกว่า แม่เล่นแล้วล่ะ
แม่เล่นใช่ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่กดสิ
เห็นทิงเกอร์เบลไหม
เห็น
นี่เป็นไงล่ะมีไฟวิ่ง มาที่มิกกี้สว่างแล้วก็มาหัวเตียงนี้ออกมาเร็วๆมาที่ปราสาทแล้วมีพลุ
มามี แล้วก็เป็นพลุ
ว่าไปแล้ว
นี่มาอีกเดี๋ยวมีสองรอบสองรอบเขาจะเล่นสองรอบ
สองรอบ
คือ วิ่งมาตรงกลางแล้ววิ่งมาทางนี้
โอ้โห
โอ้เจ๋งอ่ะ
Yeah.
นี่ถ้าเห็นก่อนสร้างบ้านนะป้าจะไปไว้
เฮ้ย ไม่แล้วนี่รู้โดยบังเอิญด้วยคืออยู่ดีๆมันก็ติดแม่คาดว่า
เหรอ อ๋อไปโดนมัน
ไอ้โทรศัพท์อ่ะมันอาจจะไปโดนแล้วก็เลยติดตอนแรกแบบเอ๊ะนึกว่าแบบเขาอันนั้นเฉยๆ
เออ